เฮือด สี่เส้นครับแหสี่เส้นนะ วะ หมอนี่มันต้องปะตองเถอะวะ ปลายังอีกวะนี่ ปลาโด ชะโดครับชะโด
เฮ็ดสม
เฮ็ดสมเฮ็ดสม
โอ้ พ่อใหญ่เร็วๆเนี่ย
ใส่ ใส่ละใส่ละ
อยู่ข้างหลังน่ะ
ใส่ละใส่ละ ใส่ อุ้ยหุ่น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  โอ้โหหุ่นครับหุ่นครับ อุ้ยปลาขาวใหญ่พี่น้องเห็นบ่เสือสีน้ำเงินนะครับเด้อ เสือสีน้ำเงินนั่นปลาเป็นไดอ้าย บ่ได้ไปปลา น่าจะดีปะปลาจะดีให้เก่าอยู่ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง รายละเอียดตอนยาวตอนจบครับว่ามันสิ สถิติสิเป็นยังไงอุ้มแล้วครับทั้งคุณ โอ้พญานาคจะเห็นจังไดเดี๋ยวนี้ พญานาคได้ปลาข้าวใหญ่ครับ พญานาคพญานาคปล่อยซะ ปล่อยวันไหมบ่สมศักดิ์ศรี <laughs>
มันอยู่ในแหบ่น่ะ
อืมอยู่ในแหแล้วนะ ทั้งนี้อยากจะย้อนแสงเนาะ อุ้ย โว้ โอ้เป็นไงโอ้ อุ้มขึ้นมาแล้วครับอุ้มขึ้นมาแล้ว อุ้ย ของกายไงครับ อ้าวว้ายปลาหันเดี๋ยวเดี๋ยวปลาเดี๋ยวว้ายเจ๋วเถอะปลาหันเต็มเลยครับ สองตัวล้นพ่อเลย <laughs> โอ้ โห โอ้ยบางท่านนั้นอุ้มขึ้นครับ บางท่านนั้นอุ้มขึ้นพี่น้อง โอ้ยออกจ้อยว่าไรกินจ้อย พี่มาเบิ่งของน้ำพ่อใหญ่พี่ พ่อใหญ่ของแท้เรา เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อผมขออนุญาต พับขากล่องไหมผมจะได้ย่างครับ จะได้ย่างไหมเด้อครับ อุ้ย แซมซ่ากับปลาตองอีกแล้ว เดี๋ยวจะพายางเลาะครับขออนุญาตพับขากล่องแป๊บหนึ่ง นี่ภาพพี่น้องยางเลาะเบิง รอบนี้น่าจะยาวนานก็ทุกปีครับทุกเทือลงปีปีต่อปีครับ ลงปีต่อปีทุกเทือ ปีนี้สามปีครับรอเบิ่งว่าสถิติสิเป็นยังไง สิดีซ้ำทุกเทือบ่ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผมพับขากล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาพี่น้องยาง อุ้ย เข้าท่าแถววะ แหเขียวหน่อย นั่งนั่งว่าค่อยมักป่าได้นั่งมักป่าตองนี่ ภาพคมชัดดีเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ แจ้งกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าภาพคมชัดดีบ่เน็ตดีบ่ ถ้ามันสะดุดก็บอกผมน้ำแน่ ใส่ใส่ใส่ทางใดทางใดทางใด เบิ่งแหสีชมพูครับ อุ้ย เป็นไงคิดเป็นไง เต็มเลยครับ บ่มีบ่มี สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ไปเบิ่งฟังคุณได้จังหน่อยฮะทางไหนปะ เสียโอ้ดีบ่ เดี๋ยววันนี้สภาพยางเบิ่งทั่วหนองเลยครับ พี่น้องมักมุมใดก็ค่อยบอกผม ภาพแจ้งบ่ชัดดีบ่ แจ้งผมได้เด้อครับเด้อ